อ๋อได้เลยครับเดี๋ยวต้องแป๊บ
หรือใส่ได้มา มันไลฟ์สดมันเขียนได้ไม่ใช่หรอ
มันต้องดูด
มิวเขียนได้ป่ะเดี๋ยวเราถ่ายตรงนี้แล้วให้เขารับรอง อ่าน้องไปเอาเป็นเรื่องที่ผมพิจารณาอีกที
เดี๋ยวผมดูดได้เดี๋ยวหาดูเราเพราะเราเป็นเราไม่อยู่แล้ว
น้องขอไปก่อน ต้องน้องยืนยัน อ่ายืนยัน
ดูที่นั่งรอไหมนั่งรอ
ตอนนี้คือปิดเครื่องจะเห็นว่าเขาลางานจนถึงวันที่ยี่สิบใช่ไหม
คือแม่ไม่รู้เรื่องอะไรของเขาเลยเพราะเขาไม่ได้ติดต่อกลับมาเลย
คุณแม่มีแผนจะรับไป หรือว่า จะยกใช่ค่ะ เขาก็ไม่ได้ต้องมีการเอาหลักฐานทุกอย่างมาแจ้งกับทาง
คืออันนี้เป็นเรื่องของเจ้าพนักงานที่ที่เขาสอบสวนเรื่องวินัยเขาก็คงขอหลักฐานที่เกี่ยวข้องเราก็ต้องนำหลักฐานที่เกี่ยวข้องมอบให้กับเจ้าหน้าที่
เบื้องต้นลูกความพยายามจะติดต่อคุณเปาบ้างหรือยัง
คือผมได้รับรายงานว่ายังติดต่อกันไม่ได้ครับในช่วงนี้
ก็คือพอยังติดต่อไม่ได้ยังไม่มีการเจรจาเรายังไม่สามารถทำอะไรได้ต่อ
ใช่ครับในเรื่องครอบครัวก็ยังไม่ได้คุยกันเพราะยังฝ่ายชายยังไม่ได้เข้ามาคุย
แล้วก็ดำเนินการอะไรต่อไม่ได้
คือในในในเรื่องของคดีเนี่ยคือ กับทางคุณเปาเนี่ยยังยังไม่ได้มีรับรายงานว่าจะดำเนินคดีแต่ว่าตอนนี้คือมีเรื่องของทางเจ้าหน้าที่เรียกมาสอบสวนเรื่องของวินัย ครับเราจึงพามาให้ถ้อยคำในการฟ้องร้องกับฝ่ายหญิงตอนนี้คดีอยู่ในระหว่างการพิจารณาของศาลก็ต้องรอในวันนัดของศาลอีกครั้งหนึ่ง
ศาลนัดยังครับ
ศาลนัดทีในเดือนเมษาครับ
อันนี้เราจะมีการไกล่เกลี่ยก่อนไหมคะหรือว่า
คือตอนนี้ยังยังไม่มีนโยบายในการไกล่เกลี่ยครับ
คือลูกความยืนยันว่าจะยังไม่ไกล่เกลี่ย
คือใช่ครับตอนนี้ยังไม่มีนโยบายไกล่เกลี่ย